สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Summoner War ทุกท่าน กลับมาพบกับผมนัทโยในรายการ Summoner War Addict นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ มีคน request มาอยากให้รีวิวช้างน้ำนะครับ แล้วก็พอดีผมก็อยากจะรีวิวช้างมืดไปด้วยเลย ก็จะรีวิวจัดเต็มเลยแพ็คคู่นะครับ ช้างน้ำกับช้างมืดนะครับ ว่าจะเล่นกันแบบไหนใส่ rune ยังไงนะครับ และเอาไว้ทำอะไรบ้าง นี่สองตัวนี้เลยเท่มาก ก็ ไปดูกันเลยครับ เริ่มที่ช้างน้ำกันก่อนนะครับ สองตัวนี้อาจจะเป็นมีเป็นตัวที่มี skill heal พร้อมกับ buff โล่เหมือนกัน แต่ว่าผมเล่นใส่ rune กันเป็นคนละแนวเลยนะครับผม อย่างช้างน้ำอย่างนี้นะฮะ อันนี้ค่า stat ผมจะเน้นเลือดค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะ skill passive มัน support กับเลือดของมัน แถม skill heal ก็ขึ้นอยู่กับเลือดอีกนะครับ ไปอ่าน skill กันก่อน skill แรกนะครับ Battle Charge ก็คือโจมตีนั่นแหละพุ่งชน แล้วก็มีโอกาส provoke หนึ่ง turn ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาสติด ซึ่งถ้าอัพ skill เต็มก็ได้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น แปดสิบ ก็ถือว่าเยอะพอสมควร skill ที่สองนะครับ Polar Law หรือ skill heal นั่นเอง แต่ว่า heal ของเขาจะเพิ่มจะมี buff โล่นะครับ หรือเพิ่มพลังป้องกันเป็นเวลา สอง turn ความแรงของท่า heal นี้นะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับ Max เอช พี ของตัวช้างมันนะ อันนี้อัพเต็มก็จะเหลือ cooldown สาม turn พร้อมกับ heal แรงขึ้นอีกนะครับ skill สุดท้ายนะครับ Train Skin ก็คือ Decrease the Inflict Damage ประมาณ ถ้าแปลเป็นไทยก็ประมาณว่าถ้าเกิดถูกโจมตี ความแรงไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดมันนะครับ ก็จะความแรงก็จะลดไปครึ่งหนึ่ง เราต้องทำเลือดมันเยอะๆครับ ส่วน skill Leader นะครับ จะเป็นเพิ่ม Defense กับ monster ธาตุน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ rune ที่ผมใส่นะครับ ผมใส่เป็น Extra Turn นะครับ แล้วก็ Energy เร่งเลือดให้เยอะที่สุดนะครับ อันนี้ยังบวกไม่เต็ม แน่นอนว่าช่องหลักๆนะครับ ก็เน้นเป็น เอช พี ไปเลยนะครับ ทั้งสามช่อง ส่วน ออฟลองนะครับ ก็พยายามหาค่า Accuracy มาบ้าง Speed นิดๆ หรือไม่ก็เอา เอช พี มาเสริมเข้าไปเยอะๆไปเลยนะครับ ค่า stat ประมาณนี้ก็กำลังดี หน้าที่หลักๆของช้างนะครับ ก็คือเอาไว้ลุยหอลงดันอะไรอย่างเงี้ยครับ ลุยหอหอ hard อะไรอย่างงี้ skill เพิ่มพลังป้องกันมันช่วยได้นะครับ เพราะว่ามอนหอ hard มันตีแรง นี่ครับ อันนี้คือค่า stat ประมาณนี้นะฮะ ส่วนช้างมืด อันนี้เพิ่งเอาขึ้น หก ดาวเมื่อเช้าแล้วครับ นั่งเก็บเลเวลยังไม่เต็มเลย ช้างมืด ตัวนี้จะต่างกันออกไปที่ skill สาม skill เดียวเลยครับ อันนี้ค่า stat ดูคร่าวๆก่อน มาดูที่ skill นะครับ skill หนึ่งเหมือนกัน พุ่งชนนะครับ skill สองก็เหมือนกัน heal คิดตามเลือด ส่วน skill สามนะครับ Hailstorm ก็คือโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับ ความแรงของ skill ขึ้นอยู่กับค่า Defense นะครับ แล้วก็มีโอกาสลด Attack Gauge ศัตรู สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเหมือนยังไงอะ เหมือนลดชัวร์ไปลดไอหลอดเขียวนะครับ เอ้ยหลอดฟ้า เออ ลงไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะแบบชัวร์ด้วยนะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับค่า accuracy ด้วยนะครับ ก็ถ้าอัพเต็มลด cooldown ลงมาอีกหนึ่ง turn ก็จะเหลือสาม turn นะครับ อันนี้ยังอัพ skill ไม่เต็มเลย skill lead ก็เพิ่มพลังป้องกันธาตุมืด ตัวนี้นะฮะ ผมใส่เป็น Stun Counter option ที่ใส่นะครับ อันนี้ส่วนตัวนะครับ ใส่เป็น เอช พี สองช่องนะครับ แล้วก็ Def หนึ่งช่อง ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นพลังป้องกันแหละ เน้น Def เพราะว่า skill สามมันจะแรงขึ้นนะครับ ออฟลอง ก็พยายามหาพวก Def พวก เอช พี อะไรมาครับ แต่ผมหาไม่ได้ ผมก็พยายามเน้น speed หน่อย นี่ครับ stat ที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่ากลางๆ หน้าที่หลักของช้างทั้งสองตัวอย่างที่ผมบอกคือผมจะเอาไว้ลงหอ hard นั่นเองครับผม แต่ว่าวันนี้ฮะ หอ hard หอมันเพิ่งรี <laughs> ผมก็เลยไปโชว์ชั้นไกลๆไม่ได้นะครับ คนอื่นผมไม่รู้นะว่าเอาไปเล่นอะไรบ้าง แต่ผมไว้ลงหอเนี่ยแหละ เมื่อกี้ก็พยายามไต่ขึ้นมาแป๊บหนึ่งอยู่ชั้นสิบนะครับ ทีมที่จัดลงหอ hard ก็จะคล้ายๆกับทีมที่เคยแนะนำไปนะครับผม ก็คือ เราจะเน้นพิษนะครับ ถ้าเราไม่ใช้ช้างน้ำเราก็ใช้ช้างมืดเอา แต่ความแตกต่างเดี๋ยวจะให้ดูครับ มันใช้คนละสถานการณ์จริงๆ อ่า อยู่ไหนเอ่ย จริงๆชั้นแรกๆนี้ไม่ต้องใช้ทีมแบบนี้ก็ได้นะฮะ อันนี้ยังไม่ต้องชุบก็ได้ไม่ตายหรอก แวม แล้วก็มันเวียนหัวซัก นี่ครับ ก็มาดู skill มันแล้วกัน ช้างมืด จะ ป่วนกว่าช้างน้ำตรงที่ skill สามครับ เราสามารถช่วย ลดเกจศัตรูได้นะครับ ให้มันช้า ถ้าถึง turn มันช้าลง บวกกับที่เราใส่ stun ไป มันก็จะมีโอกาสติด stun ด้วยนะฮะ นี่เกจมันก็จะลดลงมา นะครับ นี่ก็ค่อยๆไป แล้วก็ถ้า heal นะครับ ไอตัวไอช้างนี้ผมยังเลเวลไม่เต็ม เมื่อกี้เห็นบวกหลัง หมื่นสี่พัน นะครับ ข้างหน้า เก้าพัน ก็ heal ได้ประมาณ สี่พันห้าร้อย ครับผม อ่ะ skill สองมีเพิ่มป้องกันและช่วยทีมและ skill สามเอาไว้สกัด skill แรกก็มีประโยชน์เหมือนกันครับ ยิ่งด่านหลังๆนี่ เราสามารถ provoke ดึงมันมาให้มันมาพุ่งชนช้างนะครับ แล้วก็ช้างเราเป็นธาตุมืด โอกาสติด provoke ก็จะมากขึ้นนะครับ มากกว่าที่เอาช้างน้ำไป provoke ธาตุลมนั่นเอง ช้างมืดนี่ถ้าเกิดเน้น def เยอะๆนี่เห็นบางคนเอาไปฟาร์ม hard ฟาร์ม hell ได้ด้วยนะครับ เพราะว่ามัน buff โล่แล้วมันก็ทุบแรงๆของมันไปเอง นี่ฮะ ถ้าช้างมืด เอ้ยช้างน้ำ ไหนวะ ก็ไปดูว่าช้างน้ำเมื่อกี้เลือดประมาณ บวกหลัง สองหมื่นสี่พัน นะครับ ว่าจะฮิวได้เท่าไหร่ นี่ครับ ลองฮิวดู หกพันห้าร้อย ครับผม ก็ถือว่าแรงพอสมควรนะ อันนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรละ ไอ้เมื่อกี้ที่ช้างมืดมันโปรโวไม่ค่อยติด เพราะว่า skill แรกมันยังไม่เต็มนะฮะ อืม ก็ปล่อย auto ไปเลยฮะ เราโชว์ skill ไปหมดแล้ว <laughs> ถ้า ถ้าเลือกใช้ในสถานการณ์ก็แล้วแต่ฮะ ถ้าเจอพวกธาตุลมเยอะๆ ผมว่าเอาช้างน้ำไปแท้งดีกว่า ยืนได้นานนะครับ เพราะว่ามันใส่ อี เอ็กซ์ อีกด้วย แต่ช้างมืดก็ ก็ดีครับ นี่ก็เป็น ช้างในการลงหอฮาร์ดนะครับ จำเป็นมากๆจริงๆ ถ้าใครมีปั้นไว้เลยครับ ช่วยได้ น้ำหรือมืดก็เลือกเอาครับ ส่วนการ arena เหรอ ถ้าในเรื่อง arena <coughs> ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ถ้าจะจัดทีม combo ใช้ช้างอ่ะ เราก็ควรจะมีตัวที่มันโจมตีด้วย def นะครับ ยกตัวอย่างคือคอปเปอร์ นะครับ หรือค้อนลม จริงๆก็ ก็เคย ใช้ให้ดูนะครับ <laughs> แต่นี้เจอแต่พวกโจ๊กลมโดนทะลุ def นี่อาจจะตายได้นะ ก็ลองไปเล่นดูก็ได้ครับ อย่างทีมนี้ <coughs> ถ้าเราจะเล่นช้างใช่ไหมครับ เราก็เอาตัวที่มีโจมตี def อย่างผมค้อนลมยังรูนกากอยู่นะครับ ก็ใช้ไอ้นี่แทนละกัน ตัว เฮ่มืดนะครับ ไอ้เฮ่แสง ก็จัดทีมไปแบบนี้ เอาอินุออกดีกว่า วูบมืดลงนะครับ <laughs> แล้วใครจะลบบ๊อบเนี่ยลืมเลย อ่า ที่ช้างควรใช้คู่กับพวกโจมตี def เพราะว่ามันมี buff def นะครับ อย่างที่เห็น อันนี้ผม ค่อยๆตีไปครับ นี่ ครับ เราวุบ วุบแหกเกาะ แล้วก็ไอเฮ่มืด นี่โป๊กมาก่อนด้วย นั่นไง อือฮึ เกือบตาย อ๋อ ฮิว โอ้ย เกาะแตกอยู่ ตีไม่แรงเลย ถ้ามีคอปเปอร์นะครับ ช้างบัฟปุ๊บ ตุ้มเดียวหายแน่นอน โอ้ย <laughs> ตายห่า ไม่มีตัว damage เหลือในทีมแล้วด้วย ลิงนี่มันก็ เหนื่อยครับ เอามาอารีนา <laughs> โอ้ ฆ่าได้แล้วครับ มาฆ่าลิงต่อ นั่นแหละ เรียบร้อยครับ ยากลำบากหน่อย <laughs> ก็คือนั่นแหละครับ ยังไม่เหมาะกับอารีนาเท่าไหร่นะ เดี๋ยวว่าถ้าใครมีทีมโจมตีเดฟเดฟด้วยเดฟเจ๋งๆก็ ก็มาแนะนำกันบ้างนะครับผม กิววอล จริงๆ กิววอลจะมีทีมหนึ่งที่ใช้ช้างน้ำนะครับ หรือช้างมืดก็ได้ จะเหมาะมากๆเลย ซึ่งผมก็ยังปั้นอยู่แหละ แต่ยังปั้นไม่เสร็จ อันนี้เดี๋ยวแค่วางทีมให้ดูนะครับ เพราะมันยังไม่สมบูรณ์ ก็คือทีมนี้ครับ อันนี้เห็นหลายๆคนก็ใช้กัน อันดินลม ช้างน้ำ แล้วก็คอปเปอร์ครับ ก็คือทริคก็คือช้างบัฟ แล้วก็คอปเปอร์ทุบเลยก็ตายได้เลยนะครับ เพราะว่ามีลีดอันดีนอีก แล้วก็คอยยิวได้ด้วยทั้งสองตัวนะฮะ ลองไปใช้กันดู อันนี้คอปเปอร์ยังไม่สมบูรณ์ <laughs> เล่นไม่ได้ครับ โอเค ก็ จะประมาณนี้นะ ช้างน้ำแล้วก็ช้างมืด ใช้ตามสถานการณ์จริงๆ ทั้งสองตัว ถ้าใครไม่อยากปั้นขึ้นมาทั้งสองตัวก็เลือกเอานะครับ ว่าอยากได้แนวไหน ถ้าถามว่าผมชอบตัวไหนผมชอบช้างน้ำมากกว่านะครับ เพราะว่าถ้าใส่ อี เอ็กซ์ แล้วมันจะ work work มากๆเลยแหละ อืม พลิกวิกฤตได้ ส่วนช้างมืดยังไม่ได้ลองเต็มๆนะครับ ว่าจะมาลองหอ hard รอบนี้ว่าจะช่วยได้เยอะแค่ไหน แต่ จากที่สอบถามมามัน มันก็ work แหละครับ มันคอยสกัดได้นะครับ ถ้าหมู่มัน โอเคฮะ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ ขอจบการรีวิวช้างน้ำและช้างมืดไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe ติดตามตอนใหม่ๆนะครับ คราวหน้าจะมีอะไรมารีวิวอีกก็จะได้รู้กันเร็วๆนะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ